Toyota Hilux Revo ครับ คันนี้เป็นตัว 4 ประตู Z Edition นะครับ กับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2019 นะครับ คันนี้สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่มาดูก่อน ไฟด้านหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าสีดำแบบ piano black แบบนี้นะครับ ตัดกับสีโครเมียมสีสวยเลย ส่วนล้อของเขานะครับพี่มาพร้อมกับลายแบบ 5 ก้านแบบนี้นะครับ ขอบยางขอบตรงนี้นะครับ 2 4 5 4 5 R18 นะครับ สีเทาสวยๆ ตัว Z Edition ครับ ราคาพิเศษสำหรับ FC ของเราเลยนะครับ กันชนด้านท้ายติดตั้งมาให้ เซ็นเซอร์กันระยะถอยหลังให้ด้วยกัน 2 ตัว เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยของเขานะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ พร้อมระบบ multifunction นะครับพี่ที่เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงของเขาได้นะครับ เครื่องเสียงตรงนี้นะครับเดิมจากโรงงานนะครับ แอร์ก็ปรับ manual นะครับ เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้มีมาให้ด้วยกัน 2 โหมดด้วยนะครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้แล้วนะ ส่วนเบาะข้างหลังตรงนี้นะครับพี่ นี่ครับตามสไตล์4ประตูนะครับไม่มีรอยขาดนะครับ เราทำการคาสปาซักให้พี่ๆแล้วเรียบร้อย พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Revo ปี 2019 รุ่น Z Edition ตัว E นะครับในปี 2019 นี้ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ 230,000 โลนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่แบบนี้นะครับมาหาน้องเซลล์ของผมได้เลยนะครับ